เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นนะครับมีแบบที่ร้านปาหนันรับซื้อมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับและก็มีการเจอน่าสนใจครับค่อนข้างที่จะเสนอมาขายร้านปาหนันค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าปีที่ผมได้แปลกๆและซื้อมาบ่อยที่สุดครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งนะที่ผ่านมานั้นนะครับผมก็รับซื้อมาหลายรูปแบบนะครับแต่ถ้าคุณมีเหรียญรัชกาลที่เก้านะในปีที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับคุณอาจจะต้องสังเกตเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับได้ทำออกมาก็หลายปีแล้วนะครับแต่ละปีก็จะมีจำนวนการผลิตที่ไม่เท่ากันครับบางปีหายากบางปีหาง่ายนะครับซึ่งเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นปีหาง่ายนักสะสมนิยมสะสมกันนะก็จะเป็นเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ครับเพราะว่าเขาจะเอามาเก็บให้เข้าคอลเลกชันครับซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันครับตามความพึงพอใจเลยครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมรวบรวมเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีการพบเจอกันถ้า ใครมีเหรียญหนึ่งบาทปีพวกนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะได้เงินหลายร้อยบาทถึงหลักพันบาทก็ได้ครับนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทหายากที่เป็นพระเศียรตรงครับ เหรียญหนึ่งบาทที่เราพบเจอนะครับผมจะเจอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่อนข้างที่จะบ่อยครับเหรียญหนึ่งบาทปีนี้นะครับพบเจอแบบค่อนข้างง่ายครับเพราะว่ามีจำนวนการผลิตมากถึงสามร้อยสามสิบล้านเหรียญและเชื่อว่านะครับยังหลงเหลือและหมุนเวียนใช้อยู่ในระบบเศรษฐกิจครับถ้าใครมีแบบนี้ลองสังเกตนิดนึงนะครับเนื่องจากจำนวนการผลิตที่มีการผลิตค่อนข้างสูงทำให้มีการเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งคาดว่าเหรียญหนึ่งบาทปีนี้นะครับอาจจะมีเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงอีกหลายเหรียญเพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทปีนี้มีจำนวนการผลิตมากถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ยิ่งจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะพบเจอเหรียญพระเศียรตรงเยอะตามไปด้วยครับบอกเลยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเยอะมากๆได้มาหลายร้อยเหรียญเลยทีเดียวครับสังเกตให้ดีแล้วกัน และปีสุดท้ายนะครับที่มีการเจอบ่อยที่สุดนั้นครับคือเหรียญหนึ่งบาทที่เป็นพระเศียรตรงปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะพบเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงเช่นเดียวกันเพราะว่ามีจำนวนการผลิตมากถึงหกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเหรียญเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆนะครับแล้วเจอมานะบอกเลยครับแทนที่ค่าจะมีเพียงหนึ่งบาทราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยสภาพสวยๆบอกเลยว่าบางทีอาจจะได้เกินหลักพันเลยนะครับใครมีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อหาเรานะครับส่งภาพมาให้เราดูได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญแปลกเหรียญหายากนะครับอย่าลืมนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ